มาได้จ้าพี่น้องจ้าลาบงัวนำกันจ้า อืม แซ่บ ข้าวเหนียวอยู่ข้างหลังเงี้ยแย่ บักพริกสด ลาบงัวลาบเองมาจ้าใส่เลือดหน่อยนึง กับมะระขี้นกเนี่ยเข้ากันเป็นตาได้เด้ สำหรับคลิปนี้ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อและไม่กินดิบนะคะ โดนๆเทื่ออย่าว่ากันเด้อ เห็นเขาเจ้ากินแล้วขึ้นอยาก ผักมาเป็นสวนเนี่ย ปกติสิได้กินลาบงัวแต่งานบวชงานแต่งเนาะบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็แบบว่า ไปตลาด เขาเจ้าเอามาใหม่ๆไหม อืม หวานจ้วย อืมจะได้ข้าว ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งเอง อืม อืม บักเขือคุยใส่ โอ้ยหิวข้าวจนสั่นทั้งฮ้อนไหมพี่น้องคะ อยู่ใส่ฮ้อนคือกันบ่กาญจนบุรีแบบว่า ฮ้อนชนิดสุกน่ะ เนี่ย จึ้งๆ อืม ขมด้วยดิ ก้อยนี่ก็ขมเนะ อืม สรุปมากินก้อยหรือไม่กินผัก แซ่บ อืม มักบะละ บักเขือสีม่วงแบบนี้แซ่บแซ่บ วันนี้มีผักอันนี้มานำเสนอ ผักเคล เป็นผักตระกูลเดียวกันกับคะน้า แต่ว่าลักษณะใบสิมีความหยิก ประโยชน์หลายแห้ง ต้านมะเร็ง ต่อต้านอนุมูลอิสระ บำรุงลำไส้ ช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร สำหรับผู้ใดลดน้ำหนัก ปั้นกินตอนเช้าจะดีมากๆเลย ถ้ากินได้ แต่สำหรับไอ ไอคิดว่ากินสดแซ่บเราเป็นคนบ่หิผัก สามารถกินได้ไม่ต้องปั่นก็กินได้ แต่พอไปปั่นอ่ะ เป็นเอเล่ เป็นกินบ่เป็น แต่ลาบงัวแซ่บแห้ง อืม มึงเฮ็ดมาบักหลาย โลหนึ่งได้เนี่ย ได้หลายหลายอืมแซ่บเอาละเนาะพอหอมปากหอมคอ กินหลายๆ มันบ่ดีต่อท้อง <laughs> ลูกสาวสิเต็มท้องสำหรับคลิปนี้กะขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชม คลิปนี้เอาไปละจ้า บ๊ายบาย